ตอนนี้ก็มาทำฟาร์มเล็กๆน้อยๆแก้เหงาครับเรามาเลี้ยงจิ้งหรีดสดิ้งแก้เหงาเราทำแค่พื้นที่เล็กๆนี่เราจะสามารถทำเลี้ยงได้เลี้ยงตัวได้ว่าเหนื่อยไหมเช้ามาเหนื่อยเลี้ยงเสร็จอาหารเสร็จกินข้าวเช้านั่งกาแฟก็ดูทีวีมันไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยพันหนึ่งก็ลงได้บนบ่อปูนซีเมนต์กลมๆสักสามสี่บ่อก็ไม่เกินสองพันก็เลี้ยงได้แล้วทำอะไรก็แล้วแต่อย่าไปหวังให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเอาแค่ห้าสิบห้าสิบเราก็อยู่ได้แล้ว ครับผมพันเอกชาญศักดิ์ชาติชำนิครับเกษียณอายุมาแล้วแปดปีตอนนี้ก็มาทำฟาร์มเล็กๆน้อยๆแก้เหงาครับมันไม่ใช่ว่าทำอย่างอื่นหรอกคือเรามาเลี้ยงจิ้งหรีดสดิ้งแก้เหงาเราทำแค่พื้นที่เล็กๆนี่เราจะสามารถทำเลี้ยงได้เลี้ยงตัวได้ คือตอนที่ผมอยู่กรุงเทพผมไม่มีอะไรทำว่างๆผมก็ไปอบรมมาอบรมมาผมก็เลี้ยงตอนนั้นต้องหาขายเองหาขายตัวผมก็เลิกเลิกไปตอนหลังมาผมมาเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์เล่นๆเขาบอกว่าอาหารไม่ต้องซื้อคือเลี้ยงจิ้งหรีดเป็นอาหารมันได้ผมเคยเลี้ยงมาก่อนอยู่แล้วผมก็เลยมีความรู้ตรงนี้ทีนี้มันมันมีจังหวะที่ไปเจอเพื่อนที่เขาเลี้ยงเยอะเขาบอกมีที่จำหน่ายอ้าวเราก็เลยทำให้มันเยอะขึ้นมาแต่ว่าของผมไม่ได้เยอะเท่าเขาของเขาเป็นร้อยร้อยบ่อของผมจับได้งวดละร้อยกว่ากิโลก็ได้เจ็ดแปดพันเก้าพันบาทกำไรสี่ห้าพันก็เลี้ยงตัวได้แล้วครับ ไม่มีตันครับมีเท่าไหร่ก็ได้คืออย่างนี้อย่างผมจับได้ร้อยโลเนี่ยผมก็โทรกิ้งไปเพื่อนก็วิ่งมาเอาไปแล้วคือผมไม่ต้องไปหาตลาดไปวิ่งมีคนวิ่งตลาดที่เขาเลี้ยงอยู่ก่อนแล้วเขาก็ไปเอากำไรโลละห้าบาทสิบบาท ก็คำว่ายากไหมมันต้องมีความใส่ใจดูแลกันหน่อยเรื่องอาหารเป็นหลักอาหารเนี่ยถ้าเราซื้ออาหารเลี้ยงเองบางครั้งมันก็จะไปไม่รอด ผมผสมอาหารเองโดยใช้กากมะพร้าวที่เขาคั้นเอากะทิออกแล้วเอามาผสมกับอาหารไก่อาหารจิ้งหรีดนี่แหละในอัตราส่วนที่ว่าอาหารสักห้ากิโลใช้จะสักสองสามโลประหยัดมาก ไม่เกินสี่ห้าวันก็จับหมดละคืออยู่ในสี่สิบวันนี่เรามันไข่เราลองไข่ครั้งแรกเราก็จับได้เลย มีถ้าร้อนมากอาจจะน็อกได้มีจะมีหนอนขนหนอนดำมันจะเป็นแมลงแค่ดำๆมาไข่ใส่ถ้ามันตัวนั้นเยอะมันก็มารบกวนจิ้งหรีดเราทำให้โตช้าแย่งอาหารจิ้งหรีดกินถ้าอากาศร้อนมันจะมีเขาเรียกมันน็อกมันจะตายเหลือบ่อแล้วไม่กี่โลทันทีผมจะจับได้บ่อนี่ห้าสิบโลเหลือสิบโลเนี่ยเราก็แย่แล้วมันก็คือต้องพักบ่อครับคือบ่อนี่มันมีหนอนแล้วก็เผาเผาตัวมันแล้วก็พักบ่อไว้หน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยลงใหม่มันก็จะทุเลาไปถ้าหน้าร้อนมากๆเราก็งดมั่งไม่ใช่ว่าเลี้ยงได้ตลอดมันก็มีปัญหาอุปสรรคทุกอย่างนะครับ อบ่อนี้มันก็กว้างประมาณสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ประมาณว่าเราจะต้องทำใหญ่มันเป็นบ่อเก่าผมในบ่อมันก็จะมีรังไข่รองให้ตัวมันหลบซ่อนมีถาดอาหารมีขวดน้ำที่ประยุกต์ออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ใส่ขวดน้ำตั้งไว้เลยโดยที่เราใช้กระเบื้องรอนเล็กมาตัดวางเพื่อวางให้มันลงไปในร่องเราไม่ต้องไปหาวัสดุอุปกรณ์ให้มันมากบางที่เขาจะใช้ท่อ พี วี ซี สองนิ้วยาวเจาะแล้วก็วางวางมันก็เอียงมั่งอะไรมั่งหกมั่ง คือกากมะพร้าวมันเป็นอาหารที่ผสมในส่วนผสมของอาหารแล้วผมก็ดูใน YouTube ว่าอาจารย์ของมอ สอ ทอหรือเกษตรเนี่ยผมก็ไปในมหาวิทยาลัยเขาก็เอาส่วนนี้มาผสมเป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์อยู่แล้วว่างั้นเถอะอย่างกากมะพร้าวที่ถ้าไม่คั้นเนี่ยโปรตีนแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคั้นแล้วมันถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะจิ้งหรีดนี่อาหารที่เราซื้อมามันจะมี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะโตกากมะพร้าวมัน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาผสมมันก็ลดค่าใช้จ่ายไปแล้วมันก็จะมีกำไรส่วนเหลือขึ้นไป เช้ามาก็ให้อาหารกลางวันร้อนๆแล้วก็พรมน้ำลดความร้อนอุณหภูมิให้เขาอ่าพอเย็นมาแล้วอาหารมันหมดเราก็เติมอาหารเท่านั้นเองแล้วก็มีกั้นไอ้ที่ไอ้เขขาที่มีวัสดุอะไรก็ใส่เข้าไปกันกันนกนกมันก็มีเข้ามาได้มั่งมากินก็ปล่อยมันมั่งอะไรมั่งนกกระจอกนกกางเขนพวกนี้ ก็พอได้สามสิบห้าวันสี่สิบวันมันเริ่มมีปีกติดตักเริ่มมีปีกเริ่มร้องแล้วเราก็ลองไข่ลองไข่ได้สักอีกสักสองวันมันจะมีไข่เพิ่มมาใหม่เพราะมันจะลองได้ถึงสามรอบเราเอารอบเดียวพอละไข่ก็จะติดท้องไปเพราะพวกที่ซื้อไปบริโภคเนี่ยเขาบอกสดิ้งไข่ไหมจิ้งหรีดไข่ไหมมันมีไข่ในท้องมันก็จะมันก็จะอร่อยราคาก็จะดี คือจิ้งหรีดเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ว่าบางทีมันน็อกได้มันสามารถตายได้มันจะความทนและความอดทนมันสู้สดิ้งไม่ได้มันเลี้ยงอายุอันนี้อาจจะมากกว่าจิ้งหรีดสักห้าวันและราคามันก็เท่ากันดูแลสะดวกกว่าว่าเหนื่อยไหมเช้ามาเหนื่อยเลี้ยงเสร็จอาหารเสร็จกินข้าวเช้านั่งกาแฟก็ดูทีวีมันไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยแล้วก็บ่ายๆก็เอาออกมาดูว่าเออน้ำมันขาดไหมจิ้งหรีดมันปีนออกไหมอะไรไหม คือออกมั่งอยู่มั่งมันเป็นธรรมชาติของสัตว์เลี้ยง ตามปกติแล้วมันไม่ใช่อาชีพเสริมหรอกที่ทำใหญ่ๆจริงเป็นอาชีพหลักเลยครับผมนี่มันมันมีทั้งบำนาญกินถ้าเราอยู่เฉยๆหง่อมนะแก่เร็วนะผมนี่ก็ตอนนี้หกสิบแปด หกสิบเก้าแล้วครับไม่ใช่ว่าน้อยนะผมก็ทำของผมได้ไปไหนมาไหนขับรถเองเข้ากรุงเทพไปต่างจังหวัดผมก็ไปของผมได้หมด วางแผนก่อนได้เลยก่อนเกษียณไปเลยครับไม่ต้องมาวางแผนตอนที่เกษียณแล้วมันจะช้าก่อนที่จะเกษียณมีทำอะไรทำไปเพราะผมนี่ทำตอนที่ผมเป็นทหารสอนพลทหารเอาไปทำที่บ้านมั่งเลี้ยงกงเลี้ยงไก่ผมมีหมดอาหารคือตัวเดียวกันนี่แหละครับอาหารจิ้งหรีดเนี่ยผมก็ให้ไก่กินด้วยผักมันก็กินใบไม้มันก็กินครับจิ้งหรีดเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่ากินอาหารพวกนี้เราก็ใบกงใบกล้วยผักตบผักอะไรหั่นกินหมด ตอนนี้ผมมันจะมีพวกมารับจากบ้านเลยผมก็ส่งอยู่เก้าสิบบาทต่อกิโลแต่เขาไปขายเท่าไหร่เราเราไม่รู้มันจะมีคนวิ่งตลาดคือถ้าเราเลี้ยงจับกลุ่มกันได้ยิ่งดีมีเท่าไหร่สองร้อย ห้าร้อยโลครึ่งตันเป็นตันเขาก็รับ คือเริ่มเลี้ยงเล็กๆตลาดไม่ต้องนั่นหรอกคือในหมู่บ้านเราล่ะเลี้ยงสักบ่อเป็นจิ้งหรีดเนี่ยคนเขาก็กินอยู่ไปทอดกินกันแจกกันมั่งอะไรมั่งผมก็แนะนำหลายคนเขาก็ไปแจกตอนหลังเขาไม่มาหาเราเราเขาก็เดินตลาดเองตอนนี้มีคนติดต่อมาเอาของผมไม่มีของให้เขาคือจากสิงห์บุรีก็มีคนฟาร์มเขาเขาคือฟาร์มเขาเรียกฟาร์มคุณนายจิ้งหรีดสิงห์บุรีก็ฟาร์มใหญ่ฟาร์มลุงสวัสดิ์อยู่พายทองเนี่ยอ่างทองเรานี่เป็นฟาร์มใหญ่สุดในจังหวัดคือสุพรรณเนี่ยเป็นฟาร์มฟีรดาฟาร์มเขาก็วิ่งมาเอาตัวที่ผมไปส่งตลาดไทยขอมีของครับไม่ต้องกลัว เขาเรียกว่าไม่เหงาไม่แก่มีอะไรไปเรื่อยๆเราก็มีชมรมคนแก่รักเมืองอ่างทอง รับบำนาญทีเขาก็ชวนไปนั่งสังสรรค์กันตามภาษาคนแก่นั่งกินตอนหลังเนี่ยเพื่อนกินหายากนะ ไม่ได้เพื่อนกินหาง่าย เข้ามาดูที่บ้านผมนี้ได้เลยครับเกษตรพอเพียงหรือฟาร์มผู้พันไอ้ผู้พันฟาร์มเนี่ยเขาจะมามาหาตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้านบ้านนี่จะให้ผมเป็นในเรื่องเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของหมู่บ้านอยู่ผมก็จะอบรมให้สอนให้ไม่ไม่ใช่ว่าได้แค่จิ้งหรีดนะเลี้ยงไก่ตอนต้นไม้ตัดกิ่งปากชำทำได้หมดปลูกเห็ดเดี๋ยวกำลังจะทำโรงเห็ดข้างหลังอ่ะเบอร์ผมศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก สี่ ผู้พันชาญศักดิ์ เราต้องฝึกไว้ตั้งแต่ตอนนั้นที่ผมบอกว่าฝึกไว้ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ออกเราก็มีความรู้ออกมาไม่กลัวแล้วก็ทำของเราได้มีพื้นที่มีทุนงบประมาณไม่ต้องเยอะน้อยๆไปก่อนมันก็ได้ขึ้นมาเองบางอย่างที่เราดู ยูทูบ ดีไหมอะไรไหมมันก็ดีสำหรับที่เรามีตลาด มันเลี้ยงไม่ยากเท่าไหร่แต่ตลาดนี่แหละครับหลักใหญ่คือการตลาด คือลงทุนประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมเราจะเอาบ่อเดียวก่อนพันหนึ่งก็ลงได้บ่อปูนซีเมนต์กลมๆมันบ่อละร้อยยี่สิบสามสิบบาทแล้วก็เลี้ยงได้ตอนนั้นทดลองไปก่อนสักสามสี่บ่อก็ไม่เกินสองพันก็เลี้ยงได้แล้วมันตั้งแต่ห้าร้อยพันหนึ่งเราก็เลี้ยงได้คือมันมันพอเราเลี้ยงได้เออเลี้ยงดีเป็นเราขยายได้ คือทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จอย่าเพิ่งไปเลิกอย่าไปท้อของผมเนี่ยบางทีมันก็ตายบางทีก็จับได้น้อยได้มากมันก็แล้วแต่เราต้องใส่ใจมันนิดนึงทำอะไรก็แล้วแต่อย่าไปหวังให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเอาแค่ห้าสิบห้าสิบเราก็อยู่ได้แล้วอย่าไปลาออกอยู่อย่างนั้นแหละครับทำงานไปแล้วก็ให้คนทางบ้านเราดูแลถ้าลาออกไปแล้วบางทีมันไม่ได้ว่าเกษตรเนี่ยคือการเกษตรเนี่ยมันสามารถล้มได้ลุกได้ทำไปมันได้หลายทางอย่างผมก็มีบำนาญผมก็มีบำนาญก็อยู่ไปเรื่อยๆ
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับ คลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลย สามารถกดตามได้เลยนะครับ ตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ